สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการจับดินสอสำหรับงานวาดเส้นค่ะ โดยจะแบ่งลักษณะการจับดินสอออกเป็นสองแบบนะคะ แบบแรก เราจะจับดินสอเหมือนเวลาเราเขียนหนังสือแบบนี้นะคะ การจับดินสอแบบนี้เหมาะสำหรับการวาดเส้นในพื้นที่เล็กๆค่ะ พื้นที่ที่ไม่กว้างมาก เราจะใช้ข้อมือในการควบคุมทิศทางของเส้นค่ะ ใช้ในการเก็บรายละเอียด หรือการลงน้ำหนักในพื้นที่ที่ไม่ได้กว้างมากนะคะ ก็จะจับในลักษณะนี้นะคะ เขาเรียกว่าการจับดินสอแบบที่หนึ่ง จับเหมือนเวลาเราเขียนหนังสือเลยค่ะเราจะใช้ข้อมือนะคะในการควบคุมทิศทางของเส้น การจับดินสอแบบที่สองนะคะ จะเป็นการจับที่เราจะประคองดินสอไว้แบบนี้นะคะ การจับดินสอแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าการจับแบบ overhand นะคะ จะมีความคล่องตัวในการใช้งานมากกว่าแบบแรก เราจะควบคุมทิศทางของเส้นเนี่ยนะคะ โดยการใช้แรงส่งทั้งแขนนะคะ ใช้การหมุนจากหัวไหล่นะคะ เพื่อควบคุมทิศทาง การจับแบบนี้จะมีความคล่องตัวนะคะ เวลาจับก็ให้เราจับหลวมๆนะคะ อย่ากำมือแน่นนะคะ อย่าไปจับดินสอจนเกร็งนะคะ ให้เราผ่อนคลายมือของเรานะคะ การจับแบบนี้เหมาะสำหรับการร่างภาพค่ะ แล้วก็การลงพื้นที่น้ำหนักโดยรวมนะคะ แบบพื้นที่กว้างๆเช่นเราต้องการร่างภาพวงกลมเห็นไหมคะ เราจะใช้การส่งแรงนะคะจากแขน การลงน้ำหนักโดยรวม ก็จะใช้วิธีการจับแบบนี้นะคะ ในแบบที่สอง หรือการร่างภาพ การขึ้นโครงโดยรวมนะคะ ก็จะจับแบบนี้แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าเราต้องการจะร่างภาพ เราก็ใช้วิธีการจับแบบที่สองค่ะ ถ้าเราต้องการจะกลับมาเก็บรายละเอียดนะคะ ก็ให้เราจับดินสอแบบนี้นะคะ เหมือนเวลาเราเขียนหนังสือนะคะ ขอเรียกว่าแบบที่หนึ่งนะคะ การจับดินสอแบบแบบที่หนึ่งก็จะให้เราใช้ข้อมือนะคะ ในการควบคุมทิศทางเส้น แต่ถ้าหากเราต้องการจะร่างภาพนะคะ หรือการคุมน้ำหนักโดยรวมนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ให้เราจับดินสอแบบที่สอง หรือการจับดินสอแบบ overhand นะคะ ลงน้ำหนักวางดินสอนะคะ ให้แนบไปกับกระดาษ ก็จะทำให้เราคุมน้ำหนักได้เร็วมากขึ้นนะคะ ลงน้ำหนักได้รวดเร็ว ที่สำคัญนะคะ เราต้องเหลาดินสอให้มีพื้นที่นะคะ หรือมีความยาวออกมาพอสมควรนะคะ ไม่งั้นเราจะวางดินสอในแนวระนาบไม่ได้นะคะ เพราะแกนของดินสอหรือว่าไส้ของดินสอมันสั้นเกินไปนะคะ วิธีการที่เราจะฝึกให้กล้ามเนื้อมือของเรานะคะ มีความคุ้นชินเนี่ย เราก็ต้องฝึกบ่อยๆ จนกล้ามเนื้อของเราอะจำได้นะคะ แล้วก็มีความคล่องตัวในการที่เราจะเปลี่ยนสลับการใช้นะคะ การจับแบบที่สอง การจับแบบที่หนึ่ง สลับไปมาแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการจับดินสอไปแล้วนะคะ ทั้งสองแบบนะคะ เราก็มาฝึกให้มือของเรานะคะ ควบคุมทิศทางของดินสอให้มันนิ่งมากขึ้นนะคะ วิธีง่ายๆก็คือให้เราจุดสองจุดนะคะ ให้ห่างกัน จากนั้นให้เราลากเส้นจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองนะคะ ให้เส้นเนี่ยมันตรงกันพอดี แบบนี้นะคะ จุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองค่ะ ลากเส้นให้พอดี ถ้าเราลากเส้นไม่พอดีแบบนี้นะคะ แสดงว่ายังคุมดินสอไม่ได้นะคะ ก็ให้เราฝึกไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราฝึกการลากเส้นสองจุดนะคะ แบบนี้ได้แล้วนะคะ เราก็เพิ่มจุดให้มากขึ้นนะคะ เป็นสี่จุด จากนั้นนะคะ เราก็ลากเส้นโค้ง พยายามให้มันผ่านจุดทั้งสี่จุด ถ้ามันไม่ผ่านเราก็แก้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เวลาเราฝึกวาดเส้นนะคะ ให้เรา ลงน้ำหนักเบาๆนะคะ ไม่ต้องไปกด ฝึกไปนะคะ จนเกิดความคล่องตัวนะคะ หรือเราจะจุดตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ ลากเส้นนะคะ ให้กระจายออกมา สลับไปมาค่ะ จับแบบที่สอง ประคองดินสอแบบนี้นะคะ จับแบบที่หนึ่งเพื่อเก็บน้ำหนัก แล้วก็ลงรายละเอียด พยายามฝึกทั้งสองแบบนะคะ จนเกิดความคุ้นชินค่ะ การจับดินสอ แบบที่หนึ่งเนี่ย จะไม่เป็นปัญหาสำหรับนักเรียนเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะจับเหมือนเวลาเราเขียนหนังสือ แต่ว่าการจับดินสอในแบบรูปแบบที่สองแบบนี้นะคะ ก็อาจจะรู้สึกไม่ถนัดหน่อยนะคะ จะรู้สึกแปลกๆ ก็ต้องใช้วิธีการฝึกนะคะ มันไม่มีทางลัดสำหรับ การฝึกทางด้านศิลปะนะคะ เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ลากเส้นตรง แนว แนวตั้งแบบนี้นะคะ ลากเส้นตรงแนวนอน การจับดินสอแบบนี้นะคะ ให้เราควบคุมทิศทางจากการใช้แขนนะคะ แรงส่งจากหัวไหล่ แบบที่หนึ่งนะคะ จะใช้ข้อมือในการควบคุมทิศทางเส้น เห็นไหมคะ คลิปนี้ก็เป็นวิธีการสอนการจับดินสอแบบง่ายๆนะคะ จำไว้ว่ามีสองแบบหลักๆนะคะ แบบที่หนึ่งจับแบบนี้นะคะ เหมือนเวลาเราเขียนหนังสือ ควบคุมทิศทางเส้นในการใช้ข้อมือนะคะ แรงส่งจากข้อมือ แบบที่สองนะคะ ก็คือการจับแบบนี้นะคะ ประคองให้อยู่ในอุ้งมือนะคะ ใช้นิ้วทั้งหมดห้านิ้ว ประคองดินสอ แบบนี้จะใช้สำหรับการลงพื้นที่กว้างๆ การร่างภาพนะคะ เวลาเราจับเนี่ย อย่าไปเกร็งนะคะ ต้องผ่อนคลายทั้งสองแบบเลย ทั้งแบบที่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็แบบที่สองแบบนี้นะคะ แบบที่สองก็จะใช้ แรงนะคะ แรงส่งจากแขน ในการควบคุมเส้นของดินสอ โอเคค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็นำไปฝึกสำหรับ รายวิชาวาดเส้นค่ะ สวัสดีค่ะ